เปิดคลิปก่อนไหมล่ะ
อ้าวได้
เปิดมาฮะ
ทำอะไรกัน ขโมยขโมยขโมย 4, 5, 6 คนเลยนะ อ๋อ นี่
ถ้าเราจะขำนี่เราบาปไหม
เกิดอะไรขึ้น
เราบาปไหมเอามาถามคำนี้ก่อนขำคลิปนี้คือบาปไหม
ไม่บาป
คือถ้
ทันแล้ว
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเขาขี่มาแล้วก็แบบเฮ้ยอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุไม่ทันตั้งตัวก็ชนไปอันนี้เราไม่ขำ
อืม
เออ
แต่นี่ขำเพราะอะไรเขาเป็นขโมย
เออ
อืม
ขวัญกระเจิงอ่ะขโมยแล้วพอคนมาจับได้เงี้ยครับ
เออ เป็นยังไงล่ะ
ขโมยขโมยแล้วเนี่ยฮะสุดท้าย
เสียหลักนี่
นี่ฮะเสียหลักชนเข้าไปในกำแพงคุณผู้ชมว่าเป็นซาเล้งฮะ
เปรี้ยงเข้าไป
อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะกรรมตามทันใช่ไหม
ใช่ติดจรวดเลยค่ะ
นั่นแหละฮะและหลังจากชนเสร็จปุ๊บเขาทิ้งรถไว้เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ขณะที่เขาบอกคนร้ายประมาณสัก 4-5 คนกำลังพยายามที่จะงัดรถขโมยของครับจังหวะนั้นมีชาวบ้านมาเห็นพอดีเลยตะโกนมาถามว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปครับตกใจสิฮะ
อืม
อยู่ทำไมล่ะไปสิ ขี่รถจักรยานยนต์ครับคันแรกน่ะหนีไปได้อีกคันนึงเป็นซาเล้งแล้วก็ชนกำแพงที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปเลยนะฮะ
อืม
คลิปนี้ถูกโพสต์ใน TikTok ระบุข้อความว่าขโมยขึ้นกลางวันแสกๆซอยแจ้งวัฒนะ 14 ในหมู่บ้านหนีจนขับชนกำแพงบ้านทิ้งรถซาเล้งเอาไว้ ชาวเน็ตก็เม้นกันขนำเลยนะฮะมีสติ๊กเกอร์หัวเราะกระจายเลยนะฮะ
นี่ไง เห็นไหมไม่ใช่แต่เรา
เขาถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
โอ้โฮ
ไม่ใช่คอนเทนต์เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม ไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่จ้อจี้นะเรื่องจริงจ้ะ
ถ้าคอนเทนต์ก็ลงทุนไปนะเออ
ไม่ใช่คอนเทนต์นะของจริงของจริง
เออ
ก็เขาทิ้งหลักฐานไว้แล้วแหละซาเล้งอ่ะ
อืมอืม
อืม
อาจจะเป็นคนขี่ซาเล้งเก็บของเก่าขายก็ได้
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม
ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าขายถ้าทำแบบสุจริตใจก็ไม่มีปัญหาแต่นี่ริอาจจะไป
อืม
ขโมยรถ
อืม
ขโมยของในรถเขา
อืม
ค่ะ
ซาเล้งนี่เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ
สัมมาอาชีพใช่ไหม
สมาชีพทิ้งไว้นั้นน่ะ
เออเออเออ
อาไปต่อไม่ได้ด้วย
แย่เลย
เอาอย่างนี้ ถ้าอยากได้ซาเล้งคืนนะครับไปที่สน.ตอนนี้เลยในพื้นที่สน.เนี่ยเขารออยู่มาเคลมได้เจ้าของรถอ่ะ
อืมอืม
เออ
จบเลย
ไปไหมล่ะไปไหม
ไปไม่รู้สิไปไหมล่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ